สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องนิดคอนนอีกครั้งนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยบนล่าง รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งทับสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ช่องนิดคอนนอตเป็นแนวทางเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ดทับหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รางวัลที่หนึ่งออก สามแปดสี่ สามเก้าห้า นะคะ เลขหน้าสามตัวนะคะ หกห้าสาม สามหกเจ็ด แล้วก็เลขท้ายสามตัวนะคะ ออก แปดเจ็ดแปด ห้าหกหก ค่ะ แล้วก็เลขล่างสองตัวนะคะ ออกหนึ่งห้าค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ดทับหนึ่งทับสองพันร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอ่อ ให้แนวทางบนนะคะ เอ่อ แปดเจ็ดแปด นะคะ สามตัวนะคะ ไปไปออกเลขท้ายสามตัวค่ะ ไปออกเลขท้ายสามตัวนะคะ แปดเจ็ดแปด ตรงๆเลยนะคะ ก็งวดที่ผ่านมางวดวันที่ สิบเจ็ดทับหนึ่งทับสองพันร้อยหกสิบสี่ นะคะ ให้เลขบนนะคะ เก้าห้า ค่ะ แล้วก็รางวัลที่หนึ่งออก เอ้ยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ออกเอ่อ สามแปดสี่ สามเก้าห้า นะคะ ก็ให้แนวทาง เก้าห้า บนนะคะ ออก เก้าห้า บน เอ่อ บนตรงๆเลยนะคะ เลขท้ายสองตัวบนนะคะ เก้าห้า เก้าห้า บนตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ แล้วก็งวดวันที่ สิบเจ็ดทับหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ให้แนวทางเลขล่าง หนึ่งห้า นะคะ เลขล่าง เลขล่างงวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ดทับสิบทับหนึ่งทับสองพันร้อยหกสิบสี่นะคะ เลขล่างสองตัวออกหนึ่งห้านะคะ ให้แนวทางเอ่อเลขล่างสองตัวนะคะ เข้าตรงๆเลยนะคะ หนึ่งห้า ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ถูกหวยงวดวันที่ สิบเจ็ดทับหนึ่งทับสองพันร้อยหกสิบสี่ด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่มีโชค ก็ ก็เอ่อลองเสี่ยงโชคงวดวันที่หนึ่งทับสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แล้วก็นี่นี่ก็นี่ก็เป็นแนวทางเอ่อ งวดวันที่หนึ่งทับสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เลขบนสามตัวนะคะ มีเก้าห้าหก เก้าสองหกสี่ห้าหก สี่สองหก ศูนย์ห้าหก ศูนย์สองหกค่ะ แล้วก็มีเลขบนสองตัวอีกใบนะคะ มี สองหกห้าห้าห้าหกห้าแปด เน้นสองหกห้าหกค่ะ แล้วก็มีเลขบนสองตัวอีกใบนะคะ มีสองหกสองเจ็ดสองแปด สองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งค่ะ แล้วก็มีเลขสองตัวบนอีกใบนะคะ มีสองสี่สองหกเก้าสี่เก้าหกค่ะ แล้วก็มีเลขสองตัวบนอีกใบนะคะ มีเจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดห้า เก้าสองเก้าห้าสองห้าค่ะ แล้วก็มีเลขบนนะคะ หกสี่นะคะ แล้วก็มีเลขล่างเจ็ดสี่ค่ะ แล้วก็มีเลขล่างสองตัวอีกใบนะคะ มีสองสามสองแปด เจ็ดหกเก้าหกค่ะ แล้วก็มีเลขล่างสองตัวอีกใบนะคะ มีสองหนึ่งสองห้าสองหก เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดหกค่ะ แล้วก็มีเลขล่างสองสองตัวอีกใบนะคะ มีเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางหวย บนล่าง งวดวันที่หนึ่งทับสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนิดคอนน็อตด้วยนะคะ ขอบคุณเข้ามารับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ